พันตะวัน
พ่อเหมือนดวงอาทิตย์ แม่เหมือนดวงจันทร์ ฉันเหมือนดวงดารา ล่องลอยฟ่องฟ้า มุ่งหาจุดหมายมานานหลายล้านปี อ้างว้างเคว้งคว้างเปล่าเปลี่ยวเดียวดายแม้มีเพื่อนดวงดาวมากมายก็รู้สึกใจหายว่าจุดหมายไม่มี โคจรเรื่อยไป เหนื่อยล้าเต็มที บอกฉันหน่อยสิถ้าใครรู้ หนทาง
ฉันคือธรรมะเมฆา ล่องลอยบนท้องนภา มานานแสน
หลวงพ่อให้พ่อ คนใหม่ หลวงพ่อให้แม่ หลวงพ่อให้ครอบครัว จากพ่อที่เคยบอกว่า เคยสูบบุหรี่ จน เขาวัดมาเขาเลิกบุหรี่ได้ โดยพื้นฐานเขาเป็นพ่อที่ดีอยู่แล้ว แม่ก็เป็นแม่ที่ดีอยู่แล้ว แต่บางมุมเล็กๆน้อยๆ พอเจอหลวงพ่อเจอวัดเขาเปลี่ยนไปทำให้ครอบครัวบอกว่า กลมเกลียวขึ้นเหนียวแน่นขึ้น ทำให้บอกว่า ในครอบครัวเนี่ย มีความรักที่บอกว่า เต็มเปี่ยมถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่อย่างสุขสบายเหมือนครอบครัวอื่นเราจะไม่ได้มีบ้านที่หรูหราเราจะไม่ได้มีรถยนต์ที่ดีที่หรูหราเหมือนกับครอบครัวอื่นแต่เราก็มีความสุข
คำพูดที่บรรยายถึงความรู้สึกปลื้มปีติใจของวงศพัฒน์หรือโจ๊กลูกชายคนโตของครอบครัวกุลวัฒน์ชูกิจ แสดงให้เห็นว่าความสุขและความอบอุ่นในครอบครัวนั้นเกิดจากใจของทุกคนในครอบครัวที่มีธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยว และได้รับการชี้แนะอบรมสั่งสอนจากครูที่ดี ครอบครัวกุลวัฒน์ชูกิจประกอบไปด้วยคุณพ่อคือลุงอ้วนหรือคุณระวีโรจน์ คุณแม่ คือป้าพร หรือคุณนันมนัส โจ๊กหรือวงศพัฒน์ลูกชายคนโตและลูกสาวคนเล็กจิ๊กหรือนายประพร ครอบครัวนี้เคยเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง แต่ต่อมาต้องประสบกับปัญหาทางธุรกิจหลายครั้งหลายครา จนทำให้ฐานะครอบครัวจากเศรษฐีกลายเป็นผู้มีหนี้สินมากมาย ด้วยสถานการณ์ต่างๆที่บีบคั้นทำให้ลุงอ้วนหาทางออกโดยการหันเข้าหาอบายมุขทุกประเภท โดยคิดว่าจะสามารถช่วยให้คลายความเครียดลงได้ แต่กลับทำให้สถานการณ์ต่างๆยิ่งเลวร้ายลงไปอีก แต่ด้วยความที่เป็นผู้มีอุปนิสัยกตัญญูต่อพ่อแม่และผู้มีพระคุณ ทำให้วันหนึ่งลุงอ้วนและครอบครัวได้พบกับหนทางที่จะเดินไปสู่ความสุขอย่างแท้จริง
ช่วงนั้นก็แม่ชวนเข้าวัด แม่มาวัดก็ส่งเพราะรักแม่นะครับเข้ามา แล้วก็เวลามาก็ ไม่ได้นั่งสมาธิอะไรนะครับเที่ยวดูในวัดนะครับ ดูในวัดเอ๊ะเป็นยังไงวัดนี้ทำไมมันใหญ่โต นะครับไม่ได้สนใจอะไรนะครับบางทีก็เอาเสื่อไปนอนตามโคนต้นไม้ จนกระทั่ง ปลายปี 41 นะครับแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็ง ก็ได้เสียชีวิต แล้วก็แม่บอกว่า ความหวังสูงสุดของแม่คืออยากจะเห็นลูกเข้าวัด พระธรรมกาย เราก็มีความรู้สึกว่าความรักแม่นะครับ ก็ไม่ได้ตอบ อะไรตรงนั้นขึ้นมาเพียงแต่นึกในใจว่า สงสัยต้องเข้าวัดสักทีแล้ว
จากคำสั่งเสียครั้งสุดท้ายของแม่ ทำให้ลุงอ้วนได้คิดว่า ถึงเวลาแล้วที่ต้องเข้าวัดปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังเสียที จึงได้ชักชวนทุกคนในครอบครัวเดินทางมาประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายอย่างสม่ำเสมอ แม้ว่าการเดินทางจากบ้านซึ่งอยู่จังหวัดระยองมาถึงวัดพระธรรมกายในสมัยนั้นจะยากลำบากและห่างไกลสักเพียงใด
ตั้งแต่เริ่มเข้าวัดเนี่ยเราก็จะแบบอยู่ที่ระยอง แล้วทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน ทุกงานบุญใหญ่คุณพ่อคุณแม่จะพานั่งรถบัสมาพร้อมสาธุชนนะคะก็จะมาที่วัด ตลอดตลอดต่อเนื่อง จนพอเราเริ่มที่จะเข้าเรียนมหาลัยอะค่ะพอมาอยู่กับพี่โจ๊กที่คอนโดใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะเลือกที่จะขับรถมา แล้วมาประมาณแบบเย็นวันศุกร์หรือว่าวันเสาร์มานอนกับลูกๆแล้วก็วันอาทิตย์ก็มาวัดกันพอเสร็จพิธีกรรมก็กลับบ้านก็เป็นอย่างเงี้ยมันเขามาทุกอาทิตย์นะไม่ใช่แค่วันอาทิตย์ต้นเดือนหรืองานบุญนะคะเขามาทุกอาทิตย์แล้วขับรถไปมาไปมาบางทีเราก็เอ้ยรถเสียกลางทางบ้างอะไรเงี้ยเราก็เป็นห่วงว่าจะเกิดอุบัติเหตุไหมก็ต้องคอยถามเขาว่าถึงบ้านยังอะไรเงี้ยค่ะ
ลูกเนี่ยเริ่มโต เราก็เป็นห่วงลูก ว่า สมัยนั้นน่ะยาเยอะแล้วก็เด็กก็เริ่มเที่ยวอะไรเยอะ สิ่งล่อใจมันเยอะนะคะก็กลัวลูกจะเสีย ก็เลยทำไงดี ก็ยอมที่จะมาวัดเพื่อที่จะให้ลูกติดวัด จริงๆอ่ะแม่เองก็ไม่อยาก จะมาสักเท่าไหร่เพราะว่ามันไกล พอลูกโต เราก็เลย พาลูกมา แต่ถ้าลูกมาเด็กมันก็คงไม่ติดนะคะ ถ้าเราไม่มีกิจกรรมให้เขาก็เลย ทำยังไงก็หาอุบายว่าให้ลูกติดวัดโดยการที่ว่า ก็เลยบอกลูกว่าไปเป็นอาสาสมัครไหม ก็เลยลองให้ลองไปเดินดูตามแผนกต่างๆปรากฏว่า ลูกชายเขาบอกว่า ชอบที่จะเป็นช่างภาพ ลูกสาวก็ชอบเหมือนกันก็เลยบอกว่าถ้าชอบก็งั้นก็สมัครเลย ก็มาสมัครที่แผนกภาพนิ่งอะค่ะ
เมื่อสมาชิกของครอบครัวทุกคนมาถึงวัดแล้ว นอกจากจะได้ทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา และรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์แล้ว ยังได้มีโอกาสสร้างบุญโดยการทำหน้าที่รับใช้งานพระพุทธศาสนา ในแผนกต่างๆของวัด เช่น แผนกต้อนรับ แผนกพิธีกรรม แผนกบุญยสถาน หรือแผนกจราจรเป็นต้น ทำให้มีโอกาสฝึกฝนอบรมตนเอง พัฒนาคุณธรรมในตัวให้งอกงามขึ้นตามลำดับ เมื่อกลับมาถึงบ้าน ก็นำธรรมะและประสบการณ์ดีๆที่ได้รับจากวัดมาใช้ที่บ้าน และเล่าสู่กันฟังในครอบครัว อีกทั้งยังแบ่งปันให้กับผู้อื่นอีกด้วย
ผมกับภรรยาก็เลย มองว่าเราต้องทำประโยชน์อะไรให้ได้มากขึ้นนะ มาวัดแล้วเพราะวัดเนี่ยให้อะไรเรามาช่วงนี้ก็ถือว่ามากแล้วมากพอสมควรแล้ว เพราะชีวิตเราเนี่ยพลิกกลับจากเดิมที่เราไม่เคย สนใจในการให้ทานรักษาศีลนะครับหรือเจริญภาวนาเนี่ย เราก็เริ่มเข้ามาทำตรงนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าชีวิตเรา เริ่มจะนิ่งขึ้น ไม่มีความร้อนเหมือน ที่แล้วแล้วมา
หลังจากที่ได้มาวัดปฏิบัติธรรม รับบุญช่วยเหลืองานพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอย่างมากมายในครอบครัว ทุกคนพูดคุยกันในเรื่องที่ดี หันหลังให้กับอบายมุขอย่างสิ้นเชิง ประพฤติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้ทุกคนมีความเข้าใจที่ถูกต้อง มีความคิดเห็นตรงไปในทางเดียวกัน ทำให้ครอบครัวนี้ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง มีแต่ความรักเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน คอยสนับสนุนช่วยเหลือกันตลอดเวลา ทุกวันนี้เมื่อลูกจบการศึกษามีงานทำแล้ว ลุงอ้วนและป้าพรก็ปลดวางภาระหน้าที่การงาน การหาเลี้ยงชีพ สละเวลามารับใช้งานพระพุทธศาสนาอย่างเต็มตัวตามความประสงค์ของลูกๆ โดยลูกๆได้เข้ามารับภาระค่าใช้จ่ายในบ้านแทนด้วยความเต็มใจ เพราะอยากจะเห็นพ่อกับแม่ได้สร้างบารมี เก็บเกี่ยวบุญไปอย่างเต็มที่ในช่วงบั้นปลายชีวิตของท่าน
ไม่ใช่คนเราเกิดมาเนี่ย จะมีเงิน ร่ำรวยนะครับขนาดไหนแต่ว่าถ้าครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ อยู่ไม่มีความสุขนะครับทะเลาะเบาะแว้งนะครับ ลูกสำเร็จเทเมานะครับ ผมว่าการมีเงินก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะต่อไปภายในภาคหน้าเขาก็ไม่สามารถที่จะรักษาเงินได้หรอก ถ้าลูกเราเป็นคนดีนะครับ ถึงไม่มีเงิน เขาก็สามารถที่จะอยู่ได้อย่างสบายๆในสังคมโดยที่ไม่ก่อปัญหาให้สังคม ความเดือดร้อนในสังคม พูดแบบเข้าข้างตัวเองนะครับ ตามความคิดของตัวเองเนี่ย ถ้าครอบครัวอื่นเหมือนครอบครัวผม ผมคิดว่าโลกนี้ คงไม่ต้องใช้คุกหรอกครับ คงไม่ต้องมีโรงพักหรอกครับ ไม่ต้องมีศาลหรอกครับ มีแต่สิ่งที่ดีๆมีแต่ความสุข สังคมก็อยู่อย่างแฮปปี้กันทุกๆคน
แต่ตัวพี่ก็คิดว่าครอบครัวของพี่เป็นครอบครัวธรรมกายนะ เพราะว่า ได้นำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอามาใช้นะคะแล้วก็เอามาปรับปรุงแก้ไข ในครอบครัวทุกคนเนี่ยไปวัดหมดทุกคนแล้วก็เป็นอาสาสมัครทุกคนนะคะ
ท่านทำให้เราและครอบครัว กลายเป็น ครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวที่ทุกคนรักกันทำบุญตลอดเวลา คือเราไม่คิดที่จะทำผิดทำพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นทางหนทางแห่งความเสื่อมอะค่ะ ก็ทุกวันมองหน้ากันก็จะมีแต่ดูแลกันตื่นเช้ามาคุณพ่อแม่ก็จะทำข้าวช่วยทำข้าวนะคะคุณพ่อแม่แล้วเราก็จะตื่นมาโอเคทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยคือ ทุกอย่างเขาจะคอยดูแลเราคือกลายเป็นว่าเราอะมีหน้าที่ที่ดูแลเขาใช่ไหมคะเขาก็จะดูแลเราในอีกมุมหนึ่งมากกว่าเพราะเขารู้สึกว่าเราเหนื่อยมากพอแล้วเราไม่ต้องทำอะไรในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากคำกล่าวที่ว่า หากครอบครัวใด มีศรัทธามีศีลมีทิฏฐิเหมือนกัน ครอบครัวนั้นจะเป็นครอบครัวที่มีความสุขมาก ดังเช่นครอบครัวกุลวัฒน์ชูกิจ เป็นตัวอย่างของครอบครัวที่มีความอบอุ่นอย่างแท้จริง เพราะมีใจยึดมั่นในสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนกันคือพระรัตนตรัย ทุกคนต่างถือศีลห้าเป็นปกติ มีสัมมาทิฏฐิ คือเชื่อเรื่องของบุญและบาป อีกทั้งยังชักชวนกันประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่งทุกคนในครอบครัวสามารถเข้าถึงความสุขภายในที่แท้จริง ครอบครัวนี้จึงได้ชื่อว่า ครอบครัวธรรมกาย
ที่สำคัญที่สุดเลยครับ ต้องกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ทำให้ ลูกอยู่ได้ทุกวันนี้และทำให้ครอบครัวลูกตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิแล้วก็มีความรักความเข้าใจในพระพุทธศาสนาแล้วก็มีความรักความเข้าใจซึ่งกันและกัน ถ้าเกิดไม่มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อไม่มีวัดพระธรรมกาย ก็ ไม่รู้ว่า ต่อไปชีวิต ของตัวลูกเองแล้วก็ชีวิตของครอบครัวจะเป็นยังไง
ไม่มีวันที่ฉัน จะเปลี่ยนใจ หากดวงตะวันยังใสสว่างฉันก็ยังไม่หวั่นไหว คืนและวันจะนานเท่าไร ใจฉันจะอยู่คงเดิม วันเวลาที่มันเปลี่ยนไป จะเปลี่ยนชีวิตก็บางหน แต่วันเวลาไม่เคยเปลี่ยนคน ที่มีจิตใจแน่นอน จะมีอะไรที่ดีไปกว่า ไปกว่าสายตาของเธอ ที่มีแต่ความเข้าใจเสมอ ให้กับฉัน จะมีอะไรที่ดีกว่านี้ หากเรามีหัวใจให้กัน นานเท่านาน ไม่มีวันที่ฉันจะเปลี่ยนใจ หากดวงตะวันยังใสสว่าง